สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์เทียนจินกันค่ะ EP นี้เราจะพาทุกคนไปชมนะคะ ว่าสวนสัตว์ที่เทียนจินเนี่ยมีอะไรกันบ้าง การเดินทางสามารถนั่งรถไฟใต้ดินสายสีม่วงลงสถานีฉุยช่างกงหยวนได้นะคะ แล้วก็มีรถเมล์ผ่านเยอะมาก เช็คสายรถทางออนไลน์หรือเรียกรถจากตีตีได้ค่ะ สวนสัตว์อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยเทียนจินประมาณ 10 นาทีนะคะ พอมาถึงเราก็จะไปซื้อตั๋วกันค่ะ จุดขายตั๋วอยู่ข้างหน้านะคะ สามารถสแกน QR code ซื้อตั๋วได้หรือจะไปซื้อกับเคาน์เตอร์ก็ได้ค่ะ บุคคลธรรมดา 30 หยวนนะคะ ประมาณ 150 บาท ราคานักศึกษา 15 หยวนค่ะ 60 กว่าบาท
不知道啊，我觉得应该
นักศึกษาต้องนำ准生证ไปยืนยันนะคะ
我买着票了。
ใช้บัตรนักเรียนไม่ได้นะ
这个是天津动物园，在等朋友进去。
สแกนบัตรเข้ามาเดินมาได้สักพักหนึ่งด้านซ้ายมือจะเป็นนกยูงนะคะ
里面的
เป็นวันเสาร์พ่อแม่ผู้ปกครองพาเด็กมาเยอะมากค่ะ วันนี้อุณหภูมิประมาณ 25 องศามีเมฆเป็นส่วนมากกำลังสบายค่ะ
他在干嘛呀？
แต่ว่าถ่ายรูปไม่ค่อยสวยนะ เดินมาไม่นานก็เจอนกยูงแล้วค่ะ เป็นไงคะ สวยไหม
爸爸，
เดินต่อมาไม่นานด้านซ้ายมือจะเจอหงส์นะคะ น้องกำลังเล่นอะไรอยู่นะ
那个是垃圾，不是吗？
จะบอกว่าที่นี่หงส์เยอะมาก ตัวต่อมานะคะ ตัวกินมดค่ะ ภาษาจีนเรียกว่าต้าฉือหยี่โช่ตัวกินมดเป็นไง น่ารักไหม ชื่อภาษาจีนน้องตรงตัวมาก ต่อมานะคะ สกังค่ะ ภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย เถียวเหวินโชโย่เป็นไง มีหลายสีด้วย ข้างในเป็นที่พักของน้องนะคะ ข้างนอกออกมาให้คนชมได้ ข้างในเข้าไปพักได้ บรรยากาศกรงน้องนะคะ เราว่ากว้างพอสมควรเลย ดูดีนะคะ กรงโซนนี้จะมีหลายตัวเลยค่ะ มาดูตัวต่อไปกันนะคะ เป็นน้องเม่นค่ะ เป็นกระจกใสเนาะ กระจกก็สะท้อนค่อนข้างแรง ต่อมาเป็นน้องหมาป่าค่ะ น้องหลับสนิทเลย ไม่มาเล่นกับคนเลย น่ารักเนาะ เบื่อนักท่องเที่ยว <laughs> ต่อมาเป็นน้องจิ้งจอกแดงนะคะ น้องไม่ขยับเลย ได้รูปมาน้อยมากเลย ตัวต่อไปนะคะ น้องจิ้งจอก เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวนี้ภาษาไทยเรียกชื่อของเขาจริงๆ คือชื่อว่าอะไร ก็แค่มาดูน้องนอนด้วยกัน น้องน่ารักมากเลย หูน้องใหญ่มาก คนเยอะนิดนึงนะคะ เราก็ถ่ายมาได้แค่ไม่กี่มุมเหมือนกัน น้องน่ารักเนาะ ตัวต่อไปนะคะ เป็นเมียแคทค่ะ ภาษาจีนเรียกว่าอะไรเอ่ย ซี่เหวยเหมิง ตัวต่อไปเป็นน้องแรคคูนค่ะ น้องปีนขึ้นไปสูงมาก เราเข้าไปไม่ได้นะคะ คนเยอะมากเลยก็ได้แต่เอาโทรศัพท์ซูม เอาโทรศัพท์ก็ซูมได้ไม่ไกลเท่าไหร่ซะด้วย ตัวต่อไปเป็นน้องกระต่ายป่านะคะ น้องจะใหญ่กว่ากระต่ายบ้านนิดหน่อย น่ารัก ถัดไปอีกนิดนึงจะเป็นบึงนะคะมีนกเยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อฟลามิงโก้ 吗太丑了。
ก็จะมีพวกเป็ดพวกฟลามิงโก้อะไรประเภทนี้
鸳鸯
แล้วก็มีหงส์อีกแล้วค่ะ เสียงที่พูดซ้ำๆในคลิปก็คือเป็ดน้ำแมนดารินนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการรักกันตลอดไปค่ะ
This one is
น้องตัวนี้อยู่ใกล้นะ
Odette 豚鼠。
豚鼠在哪？那个吗？那个大大的。
นั่นแหละฮะขึ้นป้ายว่าเป็นหนูแต่ไม่เจอหนูค่ะ หนูอยู่ไหนเอ่ย นั่นเป็นหนูแบบใด ต่อมานะคะ ตัวอะไรเอ่ย
羊驼是英语叫什么？
ก็ด้านในก็เป็นกวางนะคะ
哈哥？
เหมยฮวาลู่ แต่ป้ายก็ขึ้นว่าเป็นลามะนะคะ ในคลิปเราก็เถียงกับเพื่อนเหมือนกันว่ามันเรียกว่าอะไรกันแน่
不是，他说了帕科学名。
น้องกวางยืนด้วยกันสองตัวน่ารักนะแต่กลับมาดูป้ายอีกทีนึงสิตัวอะไรเอ่ย
那英语叫什么？看起来叫拉玛呀。
ตัวนี้ไม่ใช่หรอ ในกรงมันตัวอะไรนะ มีให้อาหารหมูด้วยค่ะ พุงยุ้ยเชียคอกหมูไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ ใครพาเด็กๆมาก็พามาให้อาหารหมูได้ค่ะ เด็กๆน่าจะชอบเหมือนกัน พุงห้อยจนติดพื้นเลยนะ หน้าเหมือนตือป้วยไก่ ต่อมาเป็นหนูนะคะ ถ่ายมาแค่ป้ายเพราะว่าหาตัวน้องไม่เจอ อันนี้เป็นเป็ดหรือเป็นอะไรเนี่ยแหละ ภาษาไทยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้จิงโจ้ หาน้องไม่เจอเลยถ่ายมาแต่ป้าย ต่อมาเรามาเจอม้าแคระนะคะ
好可笑！
ทรงผมตลกมากเลย ดูน้องเขียวหญ้าสิ
谁给你剪发呀？
ม้าแคระนี่เด็กๆไปขี่ได้นะคะ มีคิดตังค์ชั่วโมงละเท่าไหร่เอ่ย
孩子可以骑马，但是大人不可以骑马。
เราขอแวะไปดูแป๊บนึง ได้ราคามาแล้วค่ะ ประมาณ 60 หยวนนะคะ ประมาณ 300 บาท
萨特兰艾
ให้เฉพาะเด็กๆขี่นะ ผู้ใหญ่ขี่ไม่ได้นะ
不能啊，因为他写的儿童骑马。
ส่วนอันนี้นกอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะ อยู่ในคอกไม่ได้ถ่ายป้ายเขาไว้ด้วย มีปลานอนตายในอ่างน้ำด้วย น่าจะเป็นอาหารของเขาแล้วค่ะ เขาอาจจะกินไม่หมดหรืออะไรแบบนี้
对，他没有，他不是想吃的，他想帮的。
鱼能活着。
对。
ในคลิปเราก็คุยกับเพื่อนนะคะว่าน้องอาจจะอยากช่วยปลาจากการจมน้ำ จะบอกว่าสวนสัตว์ทั้งกว้างทั้งไกลเลยค่ะ เดินเหนื่อยมากกว่าจะเดินผ่านแต่ละโซนได้ ก็ถนนเขาก็สวยดีนะคะ แต่ว่าไม่มีใบไม้เลยเพราะว่าเพิ่งผ่านฤดูหนาวมา เดินงงๆจนมาเจอนกกระจอกเทศค่ะ น้องก็กำลังหากินของน้องอยู่ แล้วเราก็แวะดูแผนที่สักครู่ค่ะ แผนที่ก็ค่อนข้างแอบงงสำหรับเราเหมือนกัน
对，熊猫，
เพื่อนเราอยากดูแพนด้ามากๆ
这个
ก็เลยต้องไปดูแผนที่บ่อยๆว่าแพนด้าอยู่ไหนกันแน่ค่ะใช่แล้วค่ะเห็นเพื่อนบนบิลบอร์ดด้วยค่ะ
高丽拉，T 在干嘛呀你？看T 在干嘛呀？
เดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็ต้นไม้ไม่มีใบเลยค่ะ ไปตามหาแพนด้ากันนะคะ เพื่อนเราเองค่ะ โบกมือทักทายผู้ชมทางบ้าน เดินมาเรื่อยๆนะคะ มาเจอกรงลิงค่ะ ดูเป็นสัตว์ที่ร่าเริงที่สุดในสวนสัตว์แห่งนี้แล้วค่ะ ตัวอื่นก็คือจะง่วงๆกันหมดเลย เราว่าที่เขาไม่ได้กว้างมากเมื่อเทียบกับประชากรนะคะ แต่ว่าก็ยังดีเพราะว่าประชากรเขาไม่แออัดเท่าที่ลพบุรีค่ะ
ใช่ใช่เมื่อกี้นี้ก็ได้ยินคือลิงกรีดข้างนอกอะแบบทำไมลิงหลุดออกมาเจ้าหน้าที่
แวะชมดอกไม้นะคะ อันนี้เล้าไก่เล้าเป็ดนะคะ กับตัวอะไรอีกตัวนึงว่ะมองไม่ค่อยชัดเลย แกะหรือเปล่านะ เพื่อนบอกว่าที่บ้านเขาก็เลี้ยงก็ไม่ต่างจากที่บ้านเลยสินะแบบนี้ ต่อมาเราแวะดูลิงนะคะ เป็นลิงชิมแปนซีค่ะ น้องนั่งงงๆอยู่ รู้สึกจะไม่ค่อยมีของเล่นเยอะนะเนี่ย ต่อมาเป็นลิงอุรังอุตังนะคะ น้องเล่นอะไรอยู่นั่น รู้สึกเหมือนท่าทางกำลังสนุกเชียวนะ แหมกินอะไร มีบ้านสองชั้นซะด้วย เดินต่อมาอีกนิดนึงก็จะเจอเต่านะคะ อันนี้น้องเป็นเต่าบกมีไฟให้ความอบอุ่นด้วย น่ารักเชียว แต่น้องเข้าไปในกรงยังไงวะ เดินช้ามาก ดูหน้าสิ น้องตัวใหญ่มากนะคะ ถ้าทางสวนสัตว์เขาจะเลี้ยงดีมากเลย น้องถึงโตได้ขนาดนี้เนี่ย นกยูงอีกแล้วค่ะที่นี่ นกยูงเขาเยอะมาก น้องเขาเข้าไปใกล้มากเลยนะคะ ว่าแต่เข้าไปยังไงวะ
对，不能进去。
มันมีรั้วกั้นนี่นะ
你看这样。
ตอนนี้จนแล้วจนรอดนะคะ เราก็ยังหาแพนด้าไม่เจอ เร่ง speed คลิปนิดนึงนะคะ เพราะว่าทางค่อนข้างไกลมากๆ ในที่สุดเราก็เจอแพนด้ากันแล้วค่ะ คนค่อนข้างเยอะมากทีเดียว แพนด้าเขามี2อาคารนะคะ อีกอาคารนึงเขาไม่ได้ให้คนเข้าไปดู เพราะให้น้องแพนด้าพักผ่อนค่ะ เจอน้องแพนด้าแล้ว กำลังทำอะไรกันอยู่นะ ถ่ายน้องแพนด้านานๆนิดนึง เพราะว่าใครๆมาที่นี่ก็อยากดูน้องแพนด้าค่ะ ว่าแต่ทำไมน้องดูดำๆแปลกๆ อ้วนด้วยนะเนี่ย กินเยอะ ถัดมาไม่ไกลมากนะคะ เป็นนกแก้วมาคอค่ะ มีสองสีฟ้าเหลืองกับแดงฟ้าค่ะ กรงก็ค่อนข้างกว้างพอสมควร น้องก็
哎，红色。
อยู่กันเป็นกลุ่มๆ น่ารักมาก ตรงนี้เป็นนกคอกคาเทลค่ะ
这个我妈妈很喜欢，也养过。
น่ารักเนาะมีหงส์หยกด้วย สีไม่ค่อยเยอะนะเนี่ย ชื่อน้องอ่านว่าอะไรวะ ไปกวนช้างเวจื้อ
马鸡。
น่ารักนะเนี่ย อันนี้หลานหมาจีไก่อะไรไม่รู้ ไก่แหละ ต่อจากข้อไก่นะคะ ไปเจอสถาปัตยกรรมอะไรไม่รู้ มันก็ดูทิ้งร้างแหละ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าสร้างไว้ทำไม ต่อมาเราก็ลอดปากเสือไปดูเสือกันนะคะ ด้านในกรงก็ค่อนข้างโล่งเหมือนกัน คนตรงไหนที่มีคนเยอะก็คือตรงนั้นมีเสือนะ นี่ไงน้องเดินออกมาโชว์ตัวน่ารักเนาะ เมียวเมียว น้องเดินออกมาโชว์ตัวได้สักพักหนึ่งเราก็เลิกถ่ายนะคะ เพราะน้องแค่โชว์ตัว น้องปีนขึ้นไปดูได้ด้วยนะ ต่อมาเรามาดูสิงโตค่ะ น้องก็แค่ปัดหางไปมาแล้วก็นอนนิ่งๆเลย ไม่ทำอะไรเลย เราก็เลยถ่ายได้เท่าที่เราถ่ายได้นะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ด้านในก็จะมีขายตุ๊กตาที่ระลึกค่ะ น้องแพนด้าน่ารักนะคะขนนุ่มด้วย
可以吗？可爱，你觉得多少钱？
ราคาน้องก็จะอยู่ประมาณราคาสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ
你拍吧，然后给我看。
ต่อมาเรามาดูบ่อสัตว์เลื้อยคลานก่อนที่เข้าไปดูสัตว์เลื้อยคลานกันนะคะ ฟังเสียงบรรยากาศได้เลยค่ะ
เฮียเฮียไอเฮีย
哦，哎呦，
对，
你几？
龟
一爱几？
โรคจิต
老几？老几是你的。
<laughs> ตะภาพ งู งู งู
进去吧，进去。
ดูบอร์ดกันได้สักพักเราก็เดินเข้าไปดูสัตว์กันเถอะนะคะ ด้านในนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนชื้นทีเดียว เหมาะสำหรับสัตว์เลื้อยคลานมากๆเลยค่ะ แต่คนอยู่นานๆจะเริ่มรู้สึกเหนื่อย อันนี้เจองูแล้วตัวใหญ่มากสีสวยเชียร์ต่อมาก็เป็นเต่าค่ะกรงนี้มีเต่า3ตัวน่ารักมาก ต่อมาน้องจระเข้ค่ะ ส่วนตัวรู้สึกว่าน้องไม่ได้ตัวใหญ่มากนะคะ ผิงไฟอยู่ ต่อมาเป็นน้องเต่าทะเลค่ะ คนค่อนข้างมุงน้องทีเดียว ไม่รู้ใต้ท้องน้องมีเลขอะไรอยู่หรือเปล่านะคะ เป็นการมาดูเต่าที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยค่ะ รู้สึกว่ากรงน้องเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วก็น้องมาเที่ยวชมนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลยค่ะ ได้ดูน้องใกล้มากๆ หน้าน้องก็น่ารักซะด้วย มุมนี้อยากให้ทุกคนจับตาดูให้ดีนะคะ เพราะว่าน้องหงายท้องให้เราดูแล้วเราก็อาจจะได้เห็นเลขที่ท้องน้องด้วย ไหนดูซิมีเลขอะไรหรือเปล่านะ ให้โชคให้ลาภหน่อย โซนสัตว์เลื้อยคลานก็หนีไม่พ้นงูอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรน้องตัวไม่ใหญ่มาก แต่ว่าลายน้องก็สวยเกล็ดสวยดีค่ะ งูอะไรเอ่ย งูกรงนี้ตัวใหญ่กว่ากรงที่แล้วนะคะ ก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมาก อันนี้กิ้งก่าค่ะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง น่ารัก อันนี้น้องเต่าค่ะ มีทั้งที่บกมีทั้งที่น้ำ แล้วก็มีผักให้น้องด้วย อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นตะภาพนะคะ เราก็แยกไม่ออกเหมือนกัน อันนี้ก็น้องงูอีกแล้วนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมาก ต่อมาก็จะเป็นตัวเงินตัวทองค่ะ ตัวเล็กกว่าที่สวนลุมนิดหน่อย จริงๆก็ไม่นิดหน่อยหรอกค่ะ หลังจากนี้พวกเราก็จะรีบถ่ายรีบเดินกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดินกันไกลมากแล้วก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วด้วยค่ะ ถึงแม้ว่าอากาศจะดีก็ตาม เพราะว่าที่เขากว้างมากจริงๆ กว้างแบบกว้างมากๆ อันนี้เรามาดูยีราฟกันนะคะ ก็น้องก็ไม่ยอมออกมาให้เราเห็นง่ายๆนะคะ แต่ไม่เป็นไรโทรศัพท์เราซูมได้ค่ะ โซนต่อมานะคะ แค่ดูข้างนอกก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นตัวอะไร เป็นช้างนะคะ แต่น้องไม่ใช่ช้างไทย น้องเป็นช้างแอฟริกาค่ะ อันนี้มี2เชือกค่ะ 1กรง ส่วนตัวเราว่ากรงแอบเล็กไปนิดนึงนะคะสำหรับน้องๆ ดูแลที่ไม่ค่อยกว้าง ออกมาจากช้างก็เจอม้าลายเลยค่ะ น้องก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี โซนนี้น่าจะเป็นโซนสัตว์โซนแอฟริกาค่ะ ก็ดีน่ารักดี แต่ที่ของม้าลายเขาค่อนข้างกว้าง เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องหนาวหรือเปล่านะคะ ต่อมาแพะภูเขาค่ะ น้องเดินขึ้นมาเมื่อกี้นี้เดินมาใกล้มากยกโทรศัพท์ไม่ทันค่ะ น่ารักมากเลยน้อง ระยะทางไกลเวลาเริ่มนานคนก็เริ่มหมดแรงนะคะ ดังนั้นเราจะเดินโซนนี้เป็นโซนสุดท้ายแล้ว เรากำลังหาอยู่ค่ะว่า สัตว์ตัวสุดท้ายของเราอยู่ที่ไหนเอ่ย เหมือนว่าจะเห็นแล้วนะคะ อันนี้ป้ายเขาเขียนว่าเป็นตัว
เจียวหมา
เจ้าหมา เป็นตัวอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เจียวหมา
น้องอยู่ตรงนู้น คนข้างหน้าเราก็รอชื่อน้องไม่หยุดเลยนะคะ ดังนั้นเราจะวาร์ปไปหาน้องแล้วค่ะ เป็นไงคะ น้องก็ขนพลิ้วสวยงามกำลังกินหญ้าอยู่ อันนี้ปิดท้ายค่ะ ขอบคุณสำหรับวันนี้นะคะ
好可爱。
ไว้มีโอกาสมาเที่ยวสวนสัตว์เทียนจินนะคะ